สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่อง peripheral nervous system นะคะ หรือระบบประสาทส่วนปลาย ระบบประสาทส่วนปลายของคนเราจะประกอบไปด้วยระบบประสาทด้วยกัน 2 กลุ่ม คือ cranial nerve ที่มีจำนวนทั้งหมด 12 คู่ กับ spinal nerve ที่มีจำนวนทั้งหมด 31 คู่ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับ cranial nerve หรือเส้นประสาทสมองจำนวน 12 คู่กันค่ะ เริ่มกันที่เส้นประสาทสมองคู่แรก คือ olfactory nerve ทำหน้าที่รับกลิ่น มีจุดตั้งต้นอยู่บริเวณ olfactory epithelium ภายในโพรงจมูก และจะไปสิ้นสุดโดยทะลุ cribriform plate มาที่ olfactory bulb เพื่อนำสัญญาณกลิ่นส่งเข้าสู่สมอง คู่ที่ 2 optic nerve ทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับภาพ โดยเริ่มตั้งต้นจากเซลล์ในจอประสาทตา ทอดตัวออกนอกลูกตาทางด้านหลัง และทอดไขว้กับเส้นประสาทอีกข้าง เป็น optic chiasma จากนั้นจึงกลายเป็น optic tract แล้วไปสิ้นสุดอยู่ที่สมองส่วน diencephalon คู่ที่ 3 oculomotor nerve เซลล์ต้นกำเนิดอยู่ที่ midbrain ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อลูกตาทั้ง 5 มัด ได้แก่ 1. Levator palpebrae superioris ทำหน้าที่ยกเปลือกตา 2. Superior rectus ทำหน้าที่กรอกลูกตาขึ้น 3. Inferior rectus ทำหน้าที่กรอกลูกตาลง 4. Medial rectus ทำหน้าที่กรอกลูกตาเข้าด้านใน และ 5. Inferior oblique muscle ทำหน้าที่กรอกลูกตาออกด้านนอก หากเกิดความเสียหายกับเส้นประสาทคู่นี้ จะทำให้ผู้ป่วยมีอาการตาเหล่ออกด้านนอก คู่ที่ 4 Trochlear nerve เซลล์ต้นกำเนิดอยู่ที่ midbrain ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อลูกตาหนึ่งมัด ได้แก่ superior oblique ซึ่งมัดนี้ทำหน้าที่กรอกลูกตาเฉียงลงไปทางด้านล่าง คู่ที่ 5 Trigeminal nerve มีขนาดใหญ่ที่สุด และเป็นเส้นประสาทที่ออกมาจากบริเวณพอน ประกอบด้วย 2 part คือ Sensory part ทำหน้าที่รับความรู้สึกบริเวณใบหน้า และ Motor part ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเคี้ยว คู่ที่ 6 Abducens nerve เซลล์ประสาทต้นกำเนิดอยู่ที่พอน ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อของลูกตาที่เหลืออีกหนึ่งมัด คือ lateral rectus เป็นกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่กรอกลูกตาออกทางด้านนอก หากเกิดความเสียหายที่เส้นประสาทคู่นี้ จะทำให้เกิดอาการตาเหล่เข้าด้านใน คู่ที่ 7 Facial nerve เส้นประสาทต้นกำเนิดอยู่ที่พอน ประกอบด้วย 2 part คือ Sensory part ทำหน้าที่รับรสบริเวณ2ส่วน3ทางด้านหน้าของลิ้น และ Motor part ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อที่ใช้ในการแสดงสีหน้า คู่ที่ 8 Vestibulocochlear nerve เซลล์ประสาทต้นกำเนิดอยู่ที่พอน ประกอบด้วยเส้นประสาท 2 แขนง คือ Vestibular nerve ทำหน้าที่รับรู้การทรงตัว และ Cochlear nerve ทำหน้าที่รับเสียง คู่ที่ 9 Glossopharyngeal nerve เซลล์ประสาทต้นกำเนิดอยู่ที่ Medulla oblongata โดยเส้นประสาทนี้ออกมาทางด้านข้างของ Medulla ประกอบด้วย 2 part คือ Sensory part ทำหน้าที่รับรสบริเวณ1ส่วน3ทางด้านหลังของลิ้น และ Motor part ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อคอหอย คู่ที่ 10 Vagus nerve ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในช่องอกและช่องท้อง เช่น กล้ามเนื้อระบบทางเดินอาหาร ระบบหายใจ เซลล์ประสาทต้นกำเนิดอยู่ที่ Medulla oblongata โดยเส้นประสาทนี้ออกมาทางด้านข้างของ Medulla ถัดลงมาจาก Glossopharyngeal nerve คู่ที่ 11 Accessory nerve ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อ Sternocleidomastoid ซึ่งทำหน้าที่หันหน้าไปทางด้านซ้ายและขวา และกล้ามเนื้อทราปิเซียสที่ทำหน้าที่ยกไหล่หรือยักไหล่ เส้นประสาทนี้ออกมาทางด้านข้างของ Medulla และคู่ที่ 12 Hypoglossal nerve ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อลิ้นให้มีการเคลื่อนไหวไปมา เส้นประสาทนี้ออกมาตรงร่องระหว่างพีระมิดและโอลิฟ ส่วนนี้คือภาพถ่ายทางกายวิภาคสมองทางด้านหลังของอาจารย์ใหญ่นะคะ จะมีเส้นประสาทสมองอยู่ ซึ่งบางเส้นเนี่ยอาจจะขาดหายไปหรือเห็นไม่ชัดเจน เลยต้องใช้ภาพจำลองในการชี้แต่ละเส้นแต่ละคู่ เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจว่าแต่ละคู่อยู่ตรงตำแหน่งไหน ขอจบการนำเสนอเรื่อง Cranial Nerve ไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่ได้เข้ามาชมและเข้ามารับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ